สวยเลยครับ รหัส ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ วี ครับ สติลครับ ตัวนี้ บาร์เนี่ยนะฮะ บาร์แท้ติดมาจากเยอรมันเลยนะฮะ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเลื่อยยนต์ครับ ตัวนี้เยอรมันแท้ๆเลยครับ สติลครับ นะฮะ ตัวแท้ สวยเลยครับ รหัส ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ วี ครับ สติลครับ ตัวนี้ บาร์เนี่ยนะฮะ บาร์แท้ติดมาจากเยอรมันเลยนะฮะ เป็นบาร์เฟืองหัวเฟืองครับ โซ่ใหม่แถมให้ครับ นะครับ ตัวนี้ต่างจาก เครื่องบ้านเรายังไงครับ คือตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะฮะ นะฮะ แน่นหนาครับ ไม่ต้องกลัวโครงสั่นโครงคลอนครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงดูนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ ทั่วไปเลยครับ ผสมมอเตอร์ลูป เนี่ยฮะ เปิดสวิตช์ นะฮะ นะฮะ สตาร์ทติดง่ายครับ ตัวนี้ท่อจะอยู่ด้านล่างนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นเบรก เบรก เหมือนเครื่องปกตินี่แหละ นะฮะ สนใจติดต่อได้ครับ ตัวนี้พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้ครับ สินค้าเก็บเงินปลายทางในราคา หกพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้น้ำมันเบนซิน ตัวนี้น้ำมันเลี้ยงโซ่ครับ นะฮะ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ